เราอ่ะจะสร้างจุดอายุอะค่ะเส้นวาสนาเนี่ยมันจะนับที่ข้อมือเนี่ยค่ะ นับจากตรงนี้ขึ้นไป จะนับถ้าคนบอกว่าเฮ้ยคนที่มาดูรถถามเขาก็ได้ค่ะว่าที่บ้านน้องค่าเฉลี่ยตายอายุเท่าไหร่ อ้าวจริงนะคะเพราะบางคนอ่ะ70ก็ตายแล้วแต่บางคนบอกบ้านหนู100 กว่าปีทุกคนเลยก็จับ1 ถึง 100ได้ค่ะ เราหารเอาไม่มันไม่มีกฎตายตัวนะคะ อันนี้ไม่มีกฎตายตัวแต่เราถัวเฉลี่ยเอานะคะ อ่ะเพราะว่าข้อมือเนี่ย1 มิลคือ1 ขวบ นะคะ1 เซนคือ10 ขวบ ถ้าคนนี้เขาอายุแบบ20นะคะเขาอยากมีเส้นวาสนาเราต้องทำที่20ไหมคะ ถูกไหมคะ เราต้องทำอย่างน้อยคือที่20แหละขึ้นมาแต่ถ้าเราอายุปาไป50แล้ว เส้นวาสนาเราทำที่เส้นใจเลยก็ได้ค่ะ ถูกไหมคะก็มันไม่ต้องผ่านแล้วมันผ่านมาแล้ว นะคะอันนี้เข้าใจไหมคะ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนนี้บอกเด็กๆหนูจะทำ17 18บางคนมีความทะเยอทะยานแล้วทำจากข้างล่างขึ้นมานะคะ อันนี้เหมือนกันเส้นนะคะเส้นชีวิตนะคะนับจากตรงนี้ค่ะเส้นชีวิต เลขหนึ่งอยู่ตรงที่หัวง่ามมือนี่ค่ะ10 ขวบ20 ขวบเราดูค่ะถ้ามีเส้นแตกๆเกิดขึ้นในก่อนชีวิตนะคะแปลว่าชีวิตของคนนี้ มีสุขภาพไม่ดีนะคะอ่ะถ้าเขาบอกว่าสุขภาพเขาดีก็ทายว่าเขาอยู่ในครอบครัวที่ไม่มีความสุขเส้นชีวิตมันบอกถึงความสุขของการอยู่ชีวิตนะคะชีวิตของเรามีความสุขไหมถ้าคนที่มีเส้นตรงเรียบเลยอะค่ะ มีความสุขตั้งแต่เกิดยันตายนะคะแต่ถ้าเกิดคนที่มีเส้นชีวิตแบบแตกๆทายไปเลยว่าครอบครัวเขาไม่มีความสุขเลยนะคะตอนเด็กๆแล้วถ้าเขาอ่ะมีปลาเดี๋ยวครูจะวาดให้ดู มีหางปลา นี่จดนะ มันจะเป็นแบบเฉียงๆเงี้ยตรงเส้นเขาข้างบน เป็นตัว V แล้วกันนะคะตัว V หลายตัวกี่ตัวก็แล้วแต่ก็นึกไว้แล้วกันว่าชีวิตเขาอยากแหวกว่ายตั้งแต่เด็กๆถูกไหมคะเขาอยากแหวกว่ายไปที่อื่นเขาไม่มีความสุขกับครอบครัวนี้หรือถ้ามีความสุข ก็มีนะคนที่มีความสุขแต่อยากแหวกว่ายอ่ะก็คือมีชีวิตอยากจะไปกับครอบครัวเนี้ยไม่อยากอยู่กับครอบครัวนี้แล้ว นะคะก็จะมีปลาตัวนี้มีหางปลาเกิดขึ้น นะคะ เราก็ทายได้นะคะถ้าใครมีเส้นปุ๊บปุ๊บเราก็ดูมีเกาะไม่ต้องไปจำหรอกบางคนบอกว่าเฮ้ยเกาะมันหน้าตายังไงนะคะ แตกหน้าตายังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปจำนะคะอะไรที่มันไม่ใช่เส้นตรงคือปัญหาถนนอะเปรียบเหมือนถนนอะ